โอ้โหโหโหบอกในลูกโอ้โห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 
เอาเยอะเอาเยอะ
อืม
โอ้ย
มันเล่นบ่
เหรียญปั่น
วิ่งมาราธอนเลย
ส่วนส่วนสนาม
หนึ่ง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  เราในมือเขานี่
ตัวเดียวกันอยู่บ่นี้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเยี่ยมให้ก่อนแป๊บนึง
ตูดลงไปตูดลงไป
มีมีมีตัวนึง
ตูดลงไปเห็นบ่
เห็น
เออตูดลงไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
โอ้
ไปด้วยชิด
โมแมนตีนมึง
ไปแล้วอะ
ไปแล้ว
บ่แม่นตีนมึง
โอ้เจ้ากลับไปชิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันอยู่นั่นแหละ
นี่ห้องกัน
อยู่ไหม กูอยู่
มันไปทางใด
เอ้า แล้วบ่เหลือจักโตบ่เด้
นี่ขนาด
เอาให้ผู้หญิง
หมดแล้วมั้งป่าในซานหมดแล้วมั้ง
เออ
หมดแล้วหมดแล้ว
ให้ปลาปลาจนวิ่นแล้ว
หมดแล้วป่าในซานหมดแล้ว หมดแล้ว
คือว่ามีแต่ผู้เห็นเมื่อกี้นี้บ่แล้วบ่ได้มีจักโตบ่เดี๋ยวนี้นะ
บ่ได้ซึ
เฮ้ย
บ่บ่
เฮ้ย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  เปิดของไฟไหม้เลยเนาะ
ออกของเฮารถผม ของเฮารถผม
มันของเฮาคนว่ามึงแล้วนะ
เอาเลย โอ้ หมดแล้วปลาในซานนี่หมดแล้ว
น่ากลัวน่ากลัว พอไม่มึง พอเมียมึง
เอ้ย
โย
ไม่ธรรมดา
เฮ้ย หมดแล้วปลาในสระนี่หมดแล้ว
จานมา เอาพวกได้เลยนะ
เห็นจะปองมันนะ
หมดแล้ว
ยืนหู ออกยืนหู
เธอทางนั้นน่ะลินน้ำอย่างเดียวนะกูเบิ่งนี่นะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเอา
เอามาเฮ้ยมาเอามา
อ
ถุง
เอื อ
ม
มาหน่อยครับครับครับผม
ของแท้ของแท้
เอาหางมาลงซะก่อนได้จะพอปล่อยได้
เออ
โยนไปเหรอ
ไปเมื่อท่านนี้อะไร
โอ้ย
รายการ
ฮือฮือหนึ่งฮือบาดไม่
เฮ้ยเฮ้ยจังไดเฮ้ยจังไดเนี่ย
โยเฮ้ย แม่งยังไงโอ้
โอ
ยมั้นตองอีก
ยกูยานหัวคนต่ำหินเด้อ
เออ
เอาถุงมาด้วยครับผม
สร้างตำนานตลอดอย่าจะให้ได้หามกันไปโรงพยาบาลคือมื้อนั้นอีกนะ
บอกว่าไม่อยากเนาะ
เธอนะ
จักรยานลง
เออ อันนี้กระเบาะจักรยานลงหัวละวัดสหิน
ของแท้พี่ เด็ด
อืม
โอ้
ไปมาเอาลูดซะแท้
ยังมียังมีเข้ามาอีก
โอ้มันบ่ได้นั้นเด้อโอ้ย
ได้
เออ อย่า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 เข้ามาตอนนี้เออ
ถอนคำเว้าถอนคำเว้าอ่ะโอ้โห ดองไปพร้อม
อย่าเข้ามาตอนนี้
ไปเจ
นี่นี่อยู่ในตีนกูดิอีกตัวนึงนี่
อยู่ไหน
เร็ว เออข้างนั้นละเอาเข้า
เออเดี๋ยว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 
โบแมนข้างนั้นข้างนี้ข้างข้างขวากูนี่ขวาขวา ขวา งมโอ้ยคือข้ามกู โอ้ย ยืนลงมาในป่าไกลๆยันมัน
ว่าได้อยู่เนาะแบบนี้เนาะ
มองมันอยู่หันได้มันเป็นถ้ำได้เพื่อน
รุดปืด ปากมันก่อน ถ้าพูดถึงถ้าผมตกเบ็ดเนี่ยผมสิควักเบ็ดเลยนะเร้อยเลย
ยามใดสิโซอัญญาเอ้ย
นี่สายแหสายแหสายแหเออนี่เอ๊ะมาอีกนี่มานี่มงนี่มงนี่
โอ้ย
เดี๋ยว
เอาที่ละโตนะ
กูไม่ได้แสดงนะนี่มันของจริงแล้วนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิดมาเถอะ
เอาที่ละโตนะมึงน่ะนะ
เออ
บ่ได้กินเออ
เอาตัวแรกมันขึ้นมาก่อนนะ
ไม่ได้สิบปอนด์ได้ปะ
เออ ผ่าน
ดิ้นแห้งเลยนะ
ปลาฮอดบสุกแก๊สเบิดแล้วบัดนี้
แก๊สมีมีสองกระป๋อง
มันนี่มันอยู่ในนี้นี่กูเทียบไว้อยู่นี้
เดี๋ยวกูก็จับอยู่ กูก็จับอยู่
กูจะได้จะบอกปากเถอะ
บ่ได้ขึ้นดอกโอ้ย
กูหนาวแล้วนะกูจะขึ้นแล้วนะ อย่ากัดอย่ากัดอืมอย่ากัดอย่ากัด ที่ใด
ไอชิดพอพอ
นี่มันบืนอยู่ในตีนกูนี้คางนี้
ขึ้นมาเฮ็ดกินกินกินข้าวเที่ยงเนี่ย
เอาเฮ็ดแล้วเนาะ
กินแล้วแล้ว
พอแล้วปลาลายแล้ว
อ่า
เอาไว้กินมื้อไหม้นะ
เออ
บ่ได้บ่ได้ยอมนะจะบอก
ที่ใดเฮ้ยที่มาได้ไหนวะ
อืม อืม อยากเล่นเบ็ดเล่นอย่างลูก มาเล่นแหนี่
เอาเมาเมานี่
เล่นเล่นนั้นดีกว่าไหมเล่นแห
เมา เมา
โอ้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 โอ
เมา
มันยังบ่ได้วิทอดแห
้เอาถือนะแม่สองมือ
เมานี่เอานี่ มักเมา
อาปากอาปาก
โอ้โหมึงกับบนอยู่เนาะ
ว่า
ได้ปะคอเนี่ย
ใส่ปากเลยยังสิอยากจับอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะอ้าปาก
อาปากอาปาก
ป้อนลง
โดนไหม เด้
เต็มเต็ม
ท่าใดบ่นี่
ท่าใด
ที่ไหน เบาเนี่ยว่ามือ
หนาวนะจะขึ้นแล้วนะ
โอ้ยหนาวสั่ง
หนาวเลยนะจะขึ้นแล้ว
เมาเมามาพี่
ไม่ไม่ผม
ดึงแห
นี่เดี๋ยวผมเจออีกตัวนึง ยา
กำลังจริง
ยาแดง เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับผม
แก๊สเบิดไปเปลี่ยนกระป๋องแก๊สให้เขาก็
ไปเรียบร้อย หลุดแล้ว
อ้าว
ไปซ้ำ
จังเมนชาติ จบกัน
ดึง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 มาผม
ถือยังตั้งหึง